สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็อร่อยดีนะ ทำกับข้าวกินง่ายๆที่บ้านคุณ วันนี้พบกับเมนู แกงส้ม ผักวันนี้แล้วแต่จะเลือกเลยนะครับว่าใครอยากใส่อะไรบ้าง ชอบอะไรก็ใส่นั้น มาดูส่วนประกอบเลยครับว่ามีอะไรบ้าง เรามาเริ่มตำพริกแกงกันเลยครับ วันนี้เราจะมีปลานิลต้ม แล้วก็ผสมมันในพริกแกงด้วยนะครับ ส่วนเนื้อสัตว์วันนี้เราจะใส่กุ้ง เริ่มตำพริกแกงเลยครับ เริ่มต้นด้วยพริกนะครับ เราแช่น้ำไว้ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ ตำให้ละเอียด เดี๋ยวตามด้วยเครื่องปรุงอย่างอื่น เดี๋ยวเราตามด้วยส่วนประกอบอย่างอื่นเลยครับ ก็จะมีกระชาย แล้วก็หัวหอมแดง แล้วก็ตามด้วยกระเทียมครับ ตามให้ละเอียด แล้วก็ตามด้วยกะปิ เดี๋ยวเราตำให้ละเอียดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไป ไปต้มปลากัน แล้วเอามาใส่เพิ่ม เดี๋ยวเรามาต้มปลากันครับ เอาไปใส่ในตัวพริกแกงส้มนะครับ เดี๋ยวใส่เกลือลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วย เครื่องต้มยำนะครับ เพื่อจะดับกลิ่นคาวปลา ใส่ปลาลงมาได้เลยครับ เดี๋ยวเราต้มจนปลาสุกนะครับ แล้ว เราก็แกะเนื้อ ไปผสมในพริกแกงส้ม เดี๋ยวค่อยมาปรุงรสกัน ค่อยมาเริ่มต้มกัน เดี๋ยวเจอกันครับผม ตอนนี้เราตำพริกแกงละเอียดแล้วครับ แล้วก็ปลาเราก็ต้มเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาเฉพาะเนื้อมาผสมในพริกแกงส้มนะครับ แกะเฉพาะเนื้อนะครับ น้ำแกงส้มเราจะได้ข้นๆ ช่องเราทำได้ไม่นานครับ ยังมีคนติดตามน้อย ขอกำลังใจฝากติดตามช่องเราด้วยครับ เราจะได้มีทุนไปซื้อครกใหม่ เพราะว่าครกเรามันเล็กเกินไปละ เห็นไหมครับ ครกเล็กมากเลย ครกจะเล็กไปหน่อย เดี๋ยวเรา ผสมเนื้อปลาให้เข้ากับพริกแกง แล้วเดี๋ยวเราไปปรุงกันครับ ตอนนี้เราพร้อมปรุง น้ำแกงส้มแล้วครับ เรา ตั้งน้ำให้เดือด แล้วเดี๋ยวเราผสมน้ำแกงส้มลงไปก่อน เราจะปรุงรสชาติทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ค่อยใส่ผัก มาเริ่มปรุงกันเลยครับ อันนี้พริกแกงที่เราผสมกับ ปลานิลต้มไปแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลย น้ำแกงส้มเราตอนนี้เดือดแล้วครับ เราเริ่มปรุงรสกันได้เลย กลิ่นพริกแกงหอม ชิมไปปรุงไปนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปเลยครับ ตามด้วยเกลือป่น น้ำตาลปี๊บครับ แกงส้มที่กินกับไข่เจียว ข้าวร้อนๆนี่อร่อยมาก เราใส่น้ำไปตอนแรกเนี่ยประมาณ ประมาณสองลิตร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้น้ำจากพวกเครื่องแกง พวกเครื่องปรุง แล้วก็พวกผัก ถ้าเราใส่ไปเยอะตั้งแต่แรกเนี่ย ผมว่าน่าจะล้น เราก็เลย ใส่ไปแค่สองลิตรก่อน เดี๋ยวเราละลายน้ำตาลแล้วก็ตามด้วย มะขามเปียก มะขามเปียกครับ แล้วปีครึ่งก่อน เดี๋ยวเราจะ ปรุงไปแล้วก็ชิมไป เดี๋ยวเราตั้งให้เดือดสักพักนึงครับ แล้วเดี๋ยวมาชิมรสชาติกัน แกงส้มเราตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยครับ ขอชิมรสชาติสักนิดนึง อื้อหือ เปรี้ยวนำ หวานตาม เค็ม ให้โปรดิวเซอร์ชิมก่อนดีกว่า แต่ผมว่าอันนี้ก็อร่อยแล้วนะ โปรดิวเซอร์ โปรดิวเซอร์ชิมหน่อยครับ ทำเป็นเล่นไปก็อร่อยดีนะ ชิมเลย ชิมเลย อร่อย อร่อย ไม่น่าเชื่อเลยอะ ไม่น่าเชื่อเลย เดี๋ยวเราสรุปกันนะครับ เมื่อกี้เนี้ยเรายั้งมือ ตัวส้มมะขามไว้หน่อยนึง อัตราส่วนที่เราตวงไว้เมื่อกี้เดี๋ยวเราสรุปไว้ใต้คลิป เดี๋ยวพอเราใส่ผักเนี่ยเราก็เติมรสอีกทีนึง ไม่ ถ้าเกิดเราใส่ผักเสร็จปุ๊บ รสชาติอาจจะเปลี่ยน เราก็มาชิมใหม่ เหมือนเหมือนที่ร้านไหมเหมือนที่ร้านที่กินประจำไหม อร่อยจริงๆนะเนี่ย ใส่ผักกันเลยครับ เมื่อกี้ดูจากแววตาโปรดิวเซอร์แล้วยักหน้าเนี่ย ผมก็ภูมิใจในตัวเองกันนะครับเนี่ย ใช่ไหมครับโปรดิวเซอร์ ผักที่เราใส่วันนี้นะครับ มีถั่วพู แล้วก็ดอกแครดอกแครเนี่ย ถ้าไม่อยากให้ขมนะครับ ดึงเกสรออกก่อน ดอกแครเราใส่ทีหลังเลย แล้วเราก็จะมี ผักกวางตุ้ง แล้วก็ผักบุ้งไทย เราใส่ผักกวางตุ้งลงไปก่อน ใส่ลงไปเลย ไข่เจียวร้อนๆนะวันนี้ ขอไข่เจียวอีกสักจานหนึ่ง ตามด้วยผักบุ้ง อืม น้ำข้นมาก ไม่มีกลิ่นปลานิลเลย เพราะว่าเราใส่ ตัว เครื่องต้มยำลงไปต้มกับปลา บางคนเขาก็ใส่ปลาปลาทูนะปลาแห้งแล้วแต่ อันนี้ กุ้งสด เดี๋ยวเราจะใส่ตอนสุดท้ายเลย เพราะว่าเดี๋ยวใส่ไปต้มนานแล้วมันจะแข็ง โอเค เราเหลือ กวางตุ้งอีกนิดนึง แล้วก็ตามด้วยถั่วพูนะครับ ดอกแคที่หลัง ถั่วพูลงไปเลย น่ากินมาก เริ่มหิวแล้ว ปล่อยให้เดือดสักครู่นะครับ ให้ผักสุก แล้วเดี๋ยวตามด้วยดอกแครแล้วก็กุ้งสด เดือดได้สักพักแล้วครับ เดี๋ยวเราใส่ดอกแครกัน แล้วก็กุ้งสด กลิ่นหอมมากอะ หอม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  ดอกแครที่เราดึงเกสรออกแล้ว เขาบอกว่าแกงส้มค้างคืนจะอร่อย ผมรอไม่ไหวแล้ว เย็นนี้ผมต้องกินแล้ว ผมไม่รอค้างคืน ใส่น้ำพอดีเลย พอเราใส่เครื่องปรุงแล้วก็ผักไปก็ กำลังดีเลย หม้อเรา หม้อเราจุได้ประมาณ สี่ลิตร ตอนที่เราใส่กุ้งไปอย่าคนนะครับ ตอนนี้เราใส่ผักลงไปละ จะขอชิม น้ำแกงอีกสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าเราจะได้ความหวานจากผักเพิ่ม อื้อหือเปรี้ยวนำ หวานตาม เค็มเล็กน้อย เอาจริงนะ เหมือนไปกินที่ร้านเลย คุณผู้ชมจะหมั่นไส้ผมเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ อ่ะให้โปรดิวเซอร์ชิมอีกรอบ
ก็อร่อยดีนะ
อืมอร่อยอร่อย โอเค เดี๋ยวตั้งแป๊บหนึ่งให้เดือดอีกสักแป๊บให้ผักมันนิ่มอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราใส่กุ้ง ล้างทำความสะอาดแล้วก็ดึงเส้นดำออกคลุกเกลือเล็กน้อยนะครับ แกงส้ม ผักรวมตามใจชอบ กับกุ้งสด พร้อมเสิร์ฟครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ช่องเราเพิ่งเริ่มทำได้แค่เดือนกว่าๆขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ